หวี หวีเขาแปรงฟันเสร็จแล้ว
อืมกลัว
ลุก
อืมนอนอีกแป๊บเดียวก็ไม่ได้ อะไรเนี่ย
ไปแปรงฟันจะไปตลาดแล้ว
ไม่ไป
แล้วจะปล่อยให้เขาไปเองหรือไง
ก็ขอนอนอีกแป๊บเดียวก็ไม่ได้เหรอ
ตื่น
อะไร
ไม่งั้นเขาจะโยนมือถือตัวทิ้ง
โยนทำไม เอามา
ตื่น
เอาโทรศัพท์มา
ตื่นเดี๋ยวนี้ ลุก
ก็ลุกนี่ไง ลุกแล้ว ลุกนั่งเนี่ย ก็เพลียเฉ
ไปแปรงฟัน
ยๆ
ไม่งั้นเขาจะโยนทิ้ง
เอาไม่โยน ไม่โยน เอาโทรศัพท์มา
เขาจะโยนจริงๆนะ
เอาโทรศัพท์เขาโยนแล้วเอาโทรศัพท์ไหนมาใช้
ก็ลุกมา อะไรอยู่ใต้หมอนได้บี
มีอะไรจะเอาอะไรมาไว้เนี่ยเอางูมาไว้เหรอ เอางูมาไว้ทำไม
หลับตาหลับตา หลับตา หลับตา
เฮ้ย
เขาเกาะเขาเกาะว่าสันเขาแกะแล้ว
หรือเปล่าวะ
นี่ นะฮะหลังจากที่เราห่างหายกันไปประมาณสองอาทิตย์นะทุกคนวันนี้ปอนก็จะกลับมาลงคลิปแล้วนะฮะทุกคนหลังจากที่ปอนแบบไม่ว่างเลยนะฮะไปสอบตลอดเลยแล้วก็พี่อานนท์ก็ทำงานหนักด้วยนะฮะทุกคนวันนี้ปอนก็มีเวลาว่างแล้วนะฮะทุกคนจะมาอัดคลิปแกล้งพี่อานนท์นะฮะทุกคนแต่วันนี้ทุกคนปอนไม่ได้มาทำคลิปแกล้งพี่อานนท์ธรรมดานะฮะทุกคนวันนี้ปอนมีคลิปจะมาเซอร์ไพรส์พี่อานนท์ด้วยนะฮะบางคนก็อาจจะรู้จากชื่อคลิปนะฮะว่าปอนจะมาเซอร์ไพรส์พี่อานนท์อะไรนะฮะทุกคนโอเคปอนก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันเยอะๆด้วยนะแล้วก็ที่สำคัญนะฮะทุกคนปอนกับพี่อานนท์ก็มีผลิตภัณฑ์นะฮะทุกคนมาขายในราคาย่อมเยาวมากๆนะฮะในเพจ pondday and nonny ตรงนี้เลยนะฮะทุกคน ไลน์แล้วก็ ไลน์แอดนะฮะเป็นกล้วยทอดนะฮะ กล้วยอบอะไรวะ ก็เป็นกล้วยแท่งทอดกรอบนะทุกคนใครที่สนใจก็ไปสั่งซื้อกันได้นะครับตามช่องทางนี้เลยนะครับ แต่วันนี้ทุกคนปอนไม่ได้มาแกล้งพี่อานนท์ธรรมดานะฮะปอนมีของจะมาเซอร์ไพรส์พี่อานนท์ด้วยตามชื่อคลิปที่ทุกคนเห็นกันเลยนะฮะทุกคนปอนก็ไป walk in นะฮะซื้อ iPhone สิบสอง Pro Max นะฮะทุกคนตอนแรกอะทุกคนปอนคิดว่าปอนจะซื้อ สิบสอง Pro Max เนี่ยมาใช้เองปอนก็มาคิดคิดดูแล้วนะฮะทุกคนตั้งแต่ต้นปีหกสามที่ผ่านมานะฮะจนถึงวันนี้นะฮะเดือนธันวาคมแล้วนะฮะทุกคนจะสิ้นปีแล้วนะฮะปอนก็ได้ซื้อโทรศัพท์ไปแล้วเครื่องหนึ่งนะฮะตามข้อตกลงที่ปอนกับพี่อานนท์มีด้วยกันก็คือถ้าใครซื้อมือถือแล้วนะทุกคนภายในปีนี้เราจะซื้อเครื่องที่สองไม่ได้นะฮะทุกคนซึ่งของปอนเนี่ยซื้อไปเรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้วนะทุกคนเพราะฉะนั้นแล้วสิทธิ สิบสอง Pro Max ก็คือเป็นของพี่อานนท์ทุกคน แต่แดนี่นะฮะทุกคน iPhone สิบสอง Pro Max นะฮะความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด สีกาไฟนะทุกคนปอนซื้อมาในราคา สามหมื่นเก้ พันเก้าร้อย บาทนะฮะทุกคน นี่นะฮะทุกคนระหว่าง iPhone สิบสอง Pro Max กับ สิบเอ็ด Pro Max นะฮะทุกคนดูขนาดนะ ก็ไม่ได้ใหญ่ต่างกันมากทุกคนแต่ สิบสอง Pro Max ฝั่งนี้นะฮะจะใหญ่กว่านิดนึงนะฮะทุกคน ส่วนกล้องก็จะใหญ่กว่านะ เราดูขนาดหน้าจอรู้สึก สิบสอง Pro Max จะเป็น หกจุดเจ็ด หรือเปล่านะฮะทุกคนถ้าปอนไม่ไม่จำไม่ผิดนะ ทุกคนนะตอนนี้นะฮะเดี๋ยวปอนรอพี่อานนท์กลับมาก่อนนะฮะทุกคนถ้าพี่อานนท์กลับมาแล้ว เดี๋ยวพี่อานนท์ก็จะมาหลับตรงนี้นะปอนเดาได้เลยเพราะว่าเขากลับออกมาเขาจะนอนช่วงเย็นนะฮะทุกคนเดี๋ยวเราจะรอเขาหลับแล้วเราก็จะแกล้งปลุกเขานะฮะทุกคนทำให้เขาแบบโมโหนะฮะทุกคน
Five minutes later.
ทำไรอ่ะตัว
ไปฉี่ก่อน
อืม เอ๊บ โอ้ย ง่วงแล้ว
หลับดิ นี่นี่ไง หลับดิ
นอนแล้วนะเคลียร์ตัว
ซื้ออะไรมาให้เขากินมั่งอ่ะ
นอนก่อนหน่อย ไม่นอนแล้วกลับแล้ว
เมื่อไหร่จะซื้อ iPhone สิบสอง ให้เขา
ไม่มีตังค์ตัวพูดตลอดเลยไม่มีตังค์อ่ะ
เขาก็พูดทุกวันอ่ะ
เขาไม่มีตังค์
เขาจะพูดทุกวันจนกว่าเขาจะได้
เจ็บ
iPhone สิบสอง เขาอ่ะ
ไอเนี่ยติดโควิดหรือเปล่าเนี่ย
iPhone สิบสอง เขาอ่ะ
ไม่มีตังค์ขอนอนก่อนตัวไม่เล่นนะ
A few minutes later.
เธอ เธอ
อื
ตื่น
ม
เขาหิวอ่ะออกไปข้างนอกเขาหิวแล้ว
กี่โมงอ่ะอืมหกโมงครึ่งอยู่เลย
อืมก็เขาหิวอ่ะ
ทุ่มก่อนขอนอนอีกแป๊บนึงอ่ะตัวกินข้าวอาหารตามสั่ง
ตื่นตื่นตื่น
ไปกินก๋วยเตี๋ยวข้างทางก็ได้
ไม่เอาอ่ะเขาอยากไปตลาดเขาจะไปซื้อขนม
อ๋อขอนอนอีกนิดนึงอ่ะ
ตื่น
ไม่เอานอนอีกนิดนึง
ตื่น โอ้ยแล้วจะนอนอะไรเยอะแยะเนี่ย เขาบอกให้พาเขาไปซื้อ iPhone สิบสอง ก็ไม่พาไป
ตัวน้ำนะก็คงง่วงอ่ะ
ก็ง่วงก็ส่วนง่วงหมีก็ตื่นดิหมีนอนไปชั่วโมงหนึ่งแล้ว
นอนไปแป๊บเดียวเอง
อืม เขาจะไปตลาด
ไปแล้ว
ตื่น
<coughs> ตัวกวนเขาอ่ะ
ตื่ น เดี๋ยวเขาจะฉีกเสื้อนะ
A few moments later.
หวีหวีเขาแปรงฟันเสร็จแล้ว
อืมกลัว
ลุก
อืม นอนอีกแป๊บเดียวก็ไม่ได้ <coughs> อะไรเนี่ย
ไปแปรงฟันจะไปตลาดแล้ว
ไม่ไป
แล้วจะปล่อยให้เขาไปเองหรือไง
ก็ขอนอนอีกแป๊บเดียวก็ไม่ได้เหรอ
ตื่น
อะไร
ไม่งั้นเขาจะโยนมือถือตัวทิ้ง
โยนทำไมเอามา
ตื่น
เอาโทรศัพท์มา
ตื่นเดี๋ยวนี้ ลุก
ก็ลุกนี่ไงลุกแล้วลุกนั่งเนี่ย ก็เพียเฉยๆ
ไปแปรงฟัน ไม่งั้นเขาจะโยนทิ้ง
เอาไม่โยน ไม่โยนเอาโทรศัพท์มา
เขาจะโยนจริงๆนะ
เอาโทรศัพท์เขาโยนแล้วเอาโทรศัพท์ไหนมาใช้
ก็ลุกมา ไปแปรงฟัน
อืม
ฉันก็ไม่ต้องลุก อะไรอยู่ใต้หมอนได้หวี
อะไร
หมอนใบนู้นน่ะ หมอนตรงนั้น
ไม่มีอะไรเลย
หมอนข้างล่าง
มีอะไรตัวเอาอะไรมาไว้เนี่ยเอางูมาไว้เหรอ เอางูมาไว้ทำไม
หลับตาหลับตา หลับตา หลับตา
ตาง่วงนอน
เอามือล้วง หลับตา เอามือล้วง
งูหรือเปล่า
นี่ไง
อะไรอ่ะบนกล่องเงินเหรอ
เออ
เอาเงินให้เขาเหรอ
ลืมตา
เอ้ย
<laughs> เขาเกาะเขาเกาะว่าสันเขาแกะแล้ว
จริงเหรอ
ให้เดาของจริงกับของปลอม
กล่องเปล่าหรือเปล่า
กล่องเปล่าดิตัวคิดว่าเขาจะซื้อของจริงให้ตัวเหรอ
ขยี้ตาก่อนกูฝัน
นี่เขาแกะมาแล้วเนี่ย
ฝันไว้หรือเปล่าเนี่ย ไหนดูหน่อย จริงหรือเปล่าวะ
นี่หมี
เฮ้ย
ของเขา เขาบอกว่าเขาอยากได้
ตัวไปซื้อมาอีกแล้วเหรอทำไมไม่เก็บตังค์อ่ะ
ก็เขาอยากได้ไง
ก็เครื่องนั้นก็เพิ่งซื้ออะ
ตัวคิดว่าเขาซื้อให้ตัวหรือซื้อให้เขา
ไปกรุงเทพก็แอบไปซื้อโทรศัพท์มา
เขาซื้อให้ตัว
จริงเหรอ
โกหกมั้งดูหน้าเขาเหมือนคนโกหกไหมล่ะ
จริงเหรอ พูดแล้วนะ
ก็พูดจริง
จริงเหรอ
เขาได้แล้วปีนี้เขาก็ให้ตัวได้บ้างเดี๋ยว
เอ้ย ลุกเลยรักที่สุดเลย
อี อีเกิลวิวิวิ
จริงเหรอเดี๋ยวนี้เขายังไงจริงเหรอ
ก็เขาได้สิบเอ็ด Pro Max โอ้ย
เย้
โอ้ย
รักที่สุดเลย
แต่ แต่ตามข้อตกลงนะ เขาพูดว่าไง ถ้าปีนี้ตัวได้ ปีหน้าได้ไหม
ไม่ได้ครับ
ปีหน้าใครได้
เดี๋ยวนะให้บีได้ครับ
ใช่ปีหน้าเป็นของเขา
ไอโฟนสิบสามเหรอ
สิบสามของเขา แต่สิบสองของตัวไง
เว้ยเขาใช้แบบ อย่างประหยัดเขาไม่แบบปีหนึ่งเปลี่ยนไม่เอาหรอก
เขาไม่เขาไม่รู้ว่าตัวจะชอบสีนี้ไหม ตอนแรกอ่ะเขารู้ว่าตัวชอบสีทอง
น่าสีนี่แหละ
แต่ทีนี้คือเขาไปจองสีทองมันไม่ได้
อืม
เขาเลยคิดว่าเอ้ยสีกาไฟเขาชอบ เขาคิดว่าถ้าเขาชอบตัวก็ต้องชอบล่ะ
อืม รักที่สุดเลย
เมียตายแล้วกูไป
เฮ้ย
กูตายแล้ว
ดีใจจังเลย
เดี๋ยวแต่มีข้อแม้
อะไรอีก
ก่อนที่ตัวจะได้เครื่องนี้ไปนะ ตัวต้องหากล้องให้เจอก่อน
ทุกคนอานนท์ได้โทรศัพท์ใหม่ นี่
ตัวนั่งทับโทรศัพท์เขา
อ่ะ อ่ะ นี่ทุกคนอานนท์ได้โทรศัพท์ใหม่ iPhone สิบสอง Pro Max โอ้สวยมาก
ปอนแอบเสียใจมากเพราะปอนไม่ได้ทุกคน
ก็ตัวเพิ่งซื้อไปอ่ะ
อยากให้ตัวนอนต่อตัวไม่สบายอ่ะ
ไม่นอนแล้วจะเล่นโทรศัพท์ดีกว่า
ตัวรักเขาไหม
รักมากๆ
โอ้ยถ้ารักเขาก็ต้องปิดคลิปให้เขาดีเร็ว
โอเค ทุกคนก็ช่วงนี้นะครับปอนกับอานนท์ไม่ค่อยได้ลงคลิปนะครับยังไงอย่าเพิ่งหายไปไหนนะครับก็เป็นกำลังใจให้เราสองคนด้วยนะครับอานนท์ก็ทำงานหนักก็ช่วงนี้ไม่สบายด้วยแล้วก็ปอนก็แบบช่วงนี้ก็แบบขมักเขม้นในการอ่านหนังสือเพื่อเตรียมที่จะสอบนะ
ไม่เห็นดีใจตรงไหนเลยเสียตังค์เนี่ย
ดีใจสิ
เขาเสียตังค์
เขารักตัวที่สุดเลย
บ๊ายบายปอนกับพี่โนขอตัวลาไปก่อนนะคร
บ๊ายบัาย
บ อย่าลืมทุกคนใครที่สนใจผลิตภัณฑ์ของเรานะฮะเป็นกล้วยทอดอบกรอบ กล้วยแท่งทอดกรอบนะทุกคนก็ไปซื้อกันได้นะฮะที่ตรงนี้เลยนะครับแฟนเพจ pondday and nonny นะฮะไปกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับทุกคนบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เสียดายตังค์อ่ะ เอาไปขายมือสองได้ไหม
อืม ไม่เอา รักที่สุดเลย
<laughs> จะนอนต่อไม่ใช่หรอ
ไม่นอนแล้วจะเล่นโทรศัพท์
เล่นทำไม
ไม่เอา
มันพาเขาไปตลาดก่อนเลยไม่งั้นเขาจะไปขาย
ไปซื้อข้าวให้กินข้าวก่อนก็ได้